สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านทะเลน้อย ทุกคนรู้ไหมครับว่านอกจากวัดราชบัลลังก์บ้านโมเดล ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นจุดไฮไลท์ของชุมชนบ้านทะเลน้อย ก็คือแปลงผักกระชับนั่นเองครับ ผักกระชับเจริญเติบโตในหน้าแล้งมีอายุประมาณ สี่ เดือน และเป็นพืชล้มลุก เนื่องจากผักกระชับมีอายุสั้นจึงสามารถกินได้แค่เพียงปีละหนึ่งครั้ง คนในชุมชนจึงคิดค้นวิธีทำให้สามารถกินผักกระชับได้ตลอดทั้งปี ผักกระชับมีสรรพคุณหลากหลาย เช่น ลำต้น ช่วยระงับประสาท ขับเหงื่อ รักษาโรคกระเพาะอักเสบครับ ราก ช่วยสมานแผลสด ช่วยห้ามเลือด ใช้เป็นยาแก้วัณโรค ต่อมน้ำเหลือง และมะเร็งครับ ใบ ช่วยรักษาโรคเริม แก้พิษงูสวัด โรคที่เกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองครับ นอกจากนี้ผักกระชับยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้ เช่น แกงส้มผักกระชับ ผักกระชับผัดน้ำมันหอยครับ ชุมชนบ้านทะเลน้อยเป็นชุมชนที่อัศจรรย์ Amazing in ระยองจริงๆครับ พวกเราขอเชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยนะครับ บ๊ายบาย